เป็นอีกสถานที่ที่เด็กๆกรี๊ดมากเลยเล่นจนไม่ยอมกลับบ้านเลยค่ะ ใครที่ไปเที่ยวจีนฝนแนะนำว่าที่นี่ก็ไม่ควรพลาดนะคะ ที่นี่มีชื่อว่า HUAXI Winter sports Center นะคะ หากออกเสียงภาษาจีนผิดต้องขออภัยด้วย แต่ว่าฝนเขียนคำอ่านไว้ให้เรียบร้อยแล้ว รอบนี้ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็นำมาให้ดูด้วยค่ะว่าเขามีเครื่องเล่นอะไรให้บ้าง ที่นี่นะคะเหมือนเขายกลานสกียกหิมะค่ะทุกคนมาตั้งไว้ใจกลางเมืองของปักกิ่งเลย โดยที่จัดงานนะคะมีเครื่องเล่นให้หลายรูปแบบมากๆเลยนะ อย่างเครื่องแรกนะคะ ที่ไปถึงแล้วก็เล่นเลยนั่นก็คือเจ้าเครื่องนี้ค่ะทุกคนเป็นเหมือนห่วงยางให้เรานั่งเข้าไปนะคะ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะคะ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะเป็นการหมุนๆให้ดูวิวทุกคนเชื่อไหมว่าแค่นี้ก็สนุกแล้ว มีการเล่นแบบทิมโบรีนที่เด้งเด้งดึงดึงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน และที่ฝนแนะนำที่สุดก็คือการเล่นตัวนี้เลยค่ะ สามารถเล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ ก็คือเขาจะมีห่วงยางแบบนี้ให้ซื้อตั๋วค่าเข้าทีเดียว แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วจะเล่นกี่รอบก็ได้ไม่ได้จำกัดนะคะ เฉพาะเจ้าตัวนี้นะ แต่เหมือนกับว่าตัวอื่นเนี่ยเขาจะมีจำกัดรอบอยู่ว่าเล่นได้แค่กี่รอบหนึ่งรอบสองรอบอะไรประมาณนี้ค่ะ ฝนก็ไปเล่นกับเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็เกิดเหตุระทึกหลายรอบมากคือขามันพันกัน แต่ว่าเด็กๆเนี่ยเล่นสนุกมากๆเนี่ยคิดดูสิว่าห่วงยางที่ลากขึ้นไปอะหนักมาก แต่ว่าเด็กๆคือขยันลากกันมากๆ เพราะว่ามันสนุกสุดๆเลยค่ะทุกคน สถานที่ตรงนี้นะคะ มันเป็นเหมือนสวนสนุกเล็กๆเนาะเขาจะมีจัดเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะ ดังนั้นหากใครจะไปก็แนะนำเป็นช่วงหน้าหนาวเดือนธันวาอะไรแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็แนะนำว่าควรเตรียมชุดหนาวให้เด็กๆดีๆนะคะ เพราะว่าอากาศก็คือเย็นแล้วหนาวมากๆ และเจ้าปลาหมึกนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างของงานเลยค่ะทุกคนที่เห็นชุดดำนั่นก็คือป๊าป๊าน้องนะคะ คือผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้แล้วก็สนุกด้วยนะ อีกหนึ่งอย่างที่แนะนำนะคะ นั่นก็คือการขับรถถังค่ะ คือมันสนุกมากๆ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งนะ ที่ประเทศจีนตอนนี้นะคะ เขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลยนะทุกคนคือไม่ว่าเขาจะแนะนำอะไรเรายังไงก็ช่าง ทุกอย่างจะเป็นภาษาจีนหมดนะคะ แต่ว่าก็ถือเป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งของการมาเที่ยวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Google Translate ก็ได้เครื่องแปลภาษาก็ดีพกติดตัวไว้หน่อยก็ดีค่ะ และจุดพีคของเด็กที่ชอบกิน เค เอฟ ซี มากๆนะคะ นั่นก็คือการมาเจอ เค เอฟ ซี ที่เมืองจีนค่ะทุกคน แต่จะบอกว่ารสชาติต่างจากบ้านเรามาก ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่ที่ฝนแนะนำนะคะ เพราะว่าตอนนี้จีนก็ฟรีวีซ่าแล้วเนาะฝนบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเด็กๆชอบมากๆแน่นอนค่ะ